มาเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ไส้กรองน้ำอัลคาไลน์ค่ะ ที่บ้านคุณลูกค้า นี่คุณลูกค้า ไส้กรองที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการกรองสิ่งสกปรก พวกกรวดดินหินทรายโคลนตะไคร่น้ำ แล้วก็พวกสนิมเหล็กนะคะ ไส้ที่สองนี้เป็นไส้ข้างในเนี่ยเป็นฐาน activated carbon นะคะ จะมีคุณสมบัติในการช่วยกรองพวกลดกลิ่นสีคลอรีนนะคะ แล้วก็ให้แร่ธาตุสำคัญคือแร่ธาตุแมกนีเซียมเข้าไปด้วย แล้วก็จะทำให้น้ำมีคุณสมบัติเป็นด่างหรือว่าเป็นอัลคาไลน์นะคะ ในไส้ที่สองนี้นะคะ ไส้กรองที่สามนี้นะคะ จะเป็นเส้นใยแบบ ยู เอฟ นะคะ จะช่วยกรองพวก สารแขวนลอย โลหะหนัก สารเคมี พวกยาฆ่าแมลง แล้วก็ช่วยกรองเชื้อโรค แล้วก็เชื้อแบคทีเรีย รับรองโดย เอ็น เอส เอฟ นะคะ แล้วที่สำคัญคือหลังจากกรองแล้วเนี่ย พวกแร่ธาตุสำคัญในน้ำอย่างพวกแมกนีเซียม แคลเซียม โซเดียม อะไรพวกนี้ยังคงอยู่นะคะ กรองได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะคะ ตัวนี้ และไส้กรองสุดท้ายคือไส้กรองที่สี่นะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นแร่เงินอนุภาคเล็กหรือว่า silver nano นะคะ จะช่วยกรองพวกเชื้อโรค ยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อโรคได้ด้วยนะคะ ทำให้น้ำมีความสะอาด มาแล้วค่ะ ก็ปกติเปลี่ยนไส้กรองปีละ เก้าพัน บาทนะคะ ดื่มได้ เจ็ดถึงแปด คนในครัวเรือนนะคะ ผลิตน้ำได้ ห้าพัน ลิตรนะคะ ก็เฉลี่ยจ่ายต่อวันเนี่ย ประมาณ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ดื่มได้ถึง เจ็ดถึงแปด คน คนละ สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะคะ เป็นน้ำสุขภาพค่ะ น้ำดื่มอัลคาไลน์โมเลกุลเล็ก ต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีแร่ธาตุแมกนีเซียมด้วยนะคะ เครื่องกรองน้ำอัลคาไลน์คังเซนนะคะ